นี้แต่ก่อนมันกางเต็นท์ได้ ขับตามผมมานะ
อ๋อครับ
ทริปอีสาน งานบุญกฐิน วัดจันทร์อรุณ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ แผนการเดินทางของเรา เนื่องจากเวลาจำกัด ต้องออกเดินทาง หลังจากเลิกงาน เวลาประมาณ 17 นาฬิกา เราก็พร้อมเดินทาง สัมภาระพร้อมด้วยเต็นท์ คนซ้อนพร้อม เนื่องจากอ่อนล้าจากการทำงานมาตลอดวัน จึงต้องแวะปั๊มน้ำมัน พักผ่อน ล้างหน้าล้างตา หายง่วงเราก็เดินทางต่อ ถึงกาฬสินธุ์ดูเวลา ตี 2 พอดี เราก็รีบพักผ่อน ตื่นแต่เช้ามาร่วมบุญกฐินทางนี้จัดขึ้นที่บ้านของเจ้าภาพ โดยมีการตั้งขบวนแห่จากบ้านมาที่วัด โดยมีชาวบ้านมาร่วมกันทั้งหมู่บ้าน มีเครื่องเสียง ช่วงที่สนุกที่สุดก็คงตอนแห่นี่แหละ เป็นงานบุญแท้จริง เพราะว่าทุกคนมีความสุข
ประเพณีของอีสานนะครับ เอาดินเอาทรายเข้าวัด
พระอธิการทองสาธรรมธีโร ผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้
ออกพรรษา
วัดภูค่าวเป็นอีกวัดที่สวยมาก อยู่ที่อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ แวะมาหาเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกัน แล้วเพื่อนก็พามาแนะนำสถานที่ คือวัดแห่งนี้ประทับใจในเรื่องราวความยิ่งใหญ่และสวยงามมากของสถานที่ ขอบคุณมิตรภาพแสนดี ไว้เจอกันใหม่ครับ
และนี่คือภายในโบสถ์ องค์พระสวยงามมาก
มาก ไปเลยนะ
ออกจากวัดเราก็หาที่กางเต็นท์แถวริมเขื่อนลำปาว ส่วนใหญ่พื้นที่จะเป็นน้ำท่วม โชคดีของเรามีเจ้าถิ่นใจดี พาไปหาที่จุดกางเต็นท์ซึ่งก็ท่วมเหลือจุดที่จะพอกางเต็นท์ได้ เราใช้ห้องน้ำในบ้านที่ยังไม่ท่วม วัดภูสิงห์เป็นอีกวัดที่มอไซค์สามารถขึ้นบนยอดเขาไหว้พระได้ วิวด้านบนสวยมาก หลังจากที่ไหว้พระทำบุญเราก็เดินทางต่อ เดินทางมาถึงเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น มาเจอวัดพระบาทภูพานคำ แวะไหว้พระกันก่อน โดยสามารถขี่รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปไหว้ได้เลย หลังจากนั้นเราก็ขี่วนหาจุดกางเต็นท์ ซึ่งก็เจอปัญหาน้ำท่วมเหมือนกัน แต่พอมีพื้นที่ให้กางเต็นท์ได้ โดยอาศัยห้องน้ำกับบ้านที่น้ำท่วมไม่ถึง บรรยากาศเย็นสบายมาก แถมชาวบ้านแถวนี้ใจดีดี จากจังหวัดขอนแก่น ระหว่างการเดินทาง เราโดนฝนตลอดทาง จนมาถึงอำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา คืนนี้เราพักบ้านเพื่อน เช้าเราได้มีโอกาสเดินตลาดเมืองพิมาย ชื่อน่ารักมาก ชื่อว่าตลาดจอแจ แล้วก็เป็นความจริงสมกับชื่อนี้ แม่ค้าบ้านๆนำของมาขาย ราคาก็แสนถูก การที่เราได้เดินชมตลาดครั้งนี้ เราก็ผ่านโบราณสถานที่ยามเช้าบรรยากาศสวย และก็ยังไม่มีใครมา ขอขอบคุณมิตรภาพอบอุ่น จงใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ อย่างเช่นนักเดินทางที่เก็บทุกอย่างไว้เป็นความทรงจำ เพราะความจริงแล้วเราเป็นแค่แขกที่ได้รับเชิญให้มาท่องเที่ยวบนโลกใบนี้เท่านั้น และในที่สุดสักวัน พวกเราทุกคนก็ต้องจากโลกนี้ไป ขอขอบคุณมิตรภาพ สถานที่ น้ำใจ และรอยยิ้มจากทุกท่าน ทริปนี้ได้มีโอกาสร่วมประเพณีบุญกฐินที่แสนประทับใจ ร่วมเก็บความทรงจำดีๆนี้ไว้ ขอบคุณครับ